โอเคครับผมสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เป็นมือสันวันดีครับผมประเพณีบุญบั้งไฟบ้านถาวรบุญบั้งไฟ <laughs> บุญบั้งไฟบ้านถาวรนะทุกคนมื้อนี้เราสิมามีกิจกรรมสำหรับหมู่บ้านถาวรนะครับเดี๋ยวสิพาทุกคนมาติดตามชีวิตประจำวันดีกว่าน้องมือแน่นอนจัดเต็มแน่นอนครับสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมี การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้ายาปลาปิ้งครับผมเนาะเพราะว่าเป็นงานบุญนะครับโอเคจัดไปครับเดี๋ยวเจอกันครับ เขาเจ้ามา มาเสิร์งครับเสิร์งประเภทนี้อีสานบ้านนอกครับต้องมาเสิร์งเลย เอาเสิร์งม้วนๆครับเสิร์งม้วนๆเอาเสิร์งออก YouTube นะ อ้าวเชื่ออ้าว อ้าว โอ้ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วเนาะสามปีแล้ว อ้าว น่ะเชื่อเฮ้อเฮ้ออ้าว ไหนบังไฟไงมันอยู่ไหนอะบังไฟไงโอ้ยบังไฟไงโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย โอเคครับนี่ก็เป็นวันนี้บ้านเฮานะครับ ที่เข้าเจ้าสิมาเซิงเซิงแบบเอา ขาขอแบบ เออเขาเรียกว่าแบบว่า ขอส่วนร่วมมีส่วนร่วมอย่างร่วมกันคือนี่มี เอ่อมีน้ำใสก็ได้สาโต้ก็ได้มีเหมือนครับมีเหมือนครับ
ว่าในแซงแก้วแก้ว
เออแก้วกลางลูกพี่
เป็นนายปกครองทั่วไป
เออ
เป็นนายปกครองทั่วไป
ฮะ
อยู่ ฟังโขงกับ
ได้คันนี้ครับคือมีหลายคันแต่ที่นี่ สองคันว่าเพื่อนอ๋อสองคันอีกยี่สิบบาท แม่งบอกว่ากูสองโลเลยทีนี่ สองคันวะนี่แม่เจ้าคือมาถึงว่ามาถือคนละคันเลยกันแต่น่ะ
เอามันมันออกสองเด้งเด้นะ
คนละคันโลด
เออ
ออกสองเด้งเด้
แกครับ ไปครับ อ๋อสมพ่อเพิ่นว่าพ่อพ่อเพิ่น สองกองก็แยกกันได้ไหมคนหนึ่งถือกองคนหนึ่งถือเข่งอยู่นะ
เอิญมาใส่กันเนาะ เกิดมาใส่กันต้องบอกเอิญมาใส่กัน
อ๋อเหรอ
เป็นยังหรอครับอันบางหัน
จูนะครับจูเลยจูเลยอ่ะซิมมึงนะซิมซิมซิมเนื้อมันทางว่านซิมซอยจูนะทางว่านเนี่ยเอา
ครับครับ
เดี๋ยวกันไหนๆแล้วจูจู มามาครับผู้ใดจูเป็นจูเด้อโอ้ยแซ่บๆครับแซ่บๆขอบคุณครับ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 
คือกันกับซื้อร้านผมครับ
โอ้ดูเอบังไฟ
วุ้นกะทิ
เอบังไฟ
เมืองนะครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย
นะครับเอบังไฟเขาเตรียมแล้วครับ
สวยงาม มีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับเอกลักษณ์ของบ้านถาวรเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของบ้านถาวร เอกลักษณ์บ้านถาวรนะครับความสวยงามความโดดเด่น ความโดดเด่นเป็นที่หนึ่งนะครับบ้านถาวรในจังหวัดบุรีรัมย์หาใครเทียบเท่าไม่ได้เทียบเท่ายโสธรนะครับ
เก็บภาพเก็บภาพเก็บภาพนิดนึงครับ บอสถ่ายวิดีโอ <laughs> นี่ครับโอ้ดูมาจากว่านมีแต่คนงามๆครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังมา เรากำลังมา เดี๋ยวเรามามาเต้นแบบเต้นแบบเขาก็ต้องว่าอะ ไปที่บุญลงไปบ้านถาวรครับทุกคน เดี๋ยวเราเก็บภาพไปดูอีกนะครับ แรกหาย นี่บอกเดี๋ยวไม่เอา โอ้ยได้น้ำแข็งกระบาดเลย กินเลยหมด ไปลูกพี่ไปไหนวะลูกพี่ ไอ้เหี้ย ไปย้อนไปขนาดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เอ๊ะ
ฮะ
ไอ้เอ๊ะ
เอาไปแล้ว
ไอ้เราอ่ะเอา
เอาไปอีกก็ได้ เอาไปอีก
ไม่เอาเข้มเหรอ
ครับ
เอาเลยเอาเลย
โอเคครับผมครับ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 ฮะ
เรื่องเกี่ยวเรื่องเกี่ยว มานำส่งหลานไป
บอก นี่บอก หนึ่งแก้วเพื่อนหนึ่งแก้วหนึ่งแก้ว ไป เนี่ยเป็น เจ็ดโต เดี๋ยวไปตายไปตายดีกว่า เมายังเนี่ย แบบว่าสายแข็ง คนมีเมา
หมดแก้ว
มาเลยเหรอ
หมดแก้ว
ดูดิกลัวเหรอกลัวที่ไหนล่ะไม่กลัวหรอก
ไปวันนั้นนะวันหลังไปอีกดิ
รอโหด เอาหมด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  เดี๋ยวอันนี้กระตุ้นเหมือนแก้วเลยนะว่าไม่รู้
หมดแก้ว ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวไปไปย่างกันนะก่อน ใครเปิดปิด ลูกพี่ไปทางไหนวะ ลูกพี่ไปทางไหนวะ พอดูเบื้องหลังเบื้องหลังคนถือป้ายแล้วครับเดี๋ยวดูเบื้องหน้านะ แกทำไมเดินยิ้มตลอดเลยดูดิ โคตรสวยอะครับน้องๆ ไม่ได้บอกจะบอก เรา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 ไม่เราเรา อ่ะ อ่ะ เรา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  เราอยู่ไหน
สอยสอยนกกิบน้อยบินขอบตารางปิด
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยผู้ใดบ่มีหีหมอยมาทางนี้
วางไหน ว้าวโคตรขึ้นสุด สอยสอยนกกิบน้อยบินขอบตารางปิดหนีมันไม่ความคิดสีถ้าคอยกับของอันนี้ก็ว่า
สองสองสอง
สอง
ฮะ ไม่ มันก็เหล่ามาอย่างมันก็เหล่ามาอย่าง เอา ไม่เหลือเลยเลย แต่ว่าหลังมันนี่ดีวะ ไป โอ้ เอาได้หลายแล้วเออ ลูกพี่ไปใส่ไว้หาเอ้ยเป็นบ่อยยางครับคน ยิงมาเลยครับไปไหนพี่ หาผู้บ่อยบ่ลงกันลงกัน เสียเสีย ที่เราสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
อ้าวมากวดสิมาได้
เอาแล้วเอาแล้ว
ผู้ชายคนไหนที่ยังโสดในวันนี้ขอเสียงหน่อย
อันนี้เขากล้องโจเชียนะครับ เขายูทูบโจเชียเลย เอา เฮ้ยมึงเขากล้องเลย อันนี้เขายูทูบเลย
ฝากติดตามพวกเราด้วยกันแล้วกันครับผมทางช่องพนมรุ้งเรคคอร์ดนะครับ แล้วก็ทางเพจเฟซบุ๊กนะจ๊ะ ฝากเพียงกระถิ่นเสียคู่ของเขากับเรา ยืนก่อนคุณเราเขา ดังดัง คิดพอดของหาเขา ว่าทุกที เราเมาเมาคิดพอดความเก่า ไม่ที่จะคอยขึ้นบนเศร้า เขาเศร้าหักคนที่ได้อยู่ทำไรเราลอยให้เขาเราผ่านไป ลืมตาคนมันลังที่จากลา ลงแห้งแห้งมันมาเศร้าไม่ได้ตาเอาหัวท่านสวงคนกันพอทันตาลงที่บอกฟ้า กินเหล้าเมาเมาให้คิดทอดความเก่าทุกอีกที่เจ้าของคือบ่เศร้าห่างเขาเศร้าหักคนที่ไรที่เขาทำร้ายเรา ปล่อยให้เขาเราบางกันอยู่ซื่อเรื่องจากคนมันเล่าคนที่จากลาลงแทงให้มันพักเท่าจะเจอ มามาทั้งสวงคนยังหมดทั้งสาลงไปก่อนเป็นฟ้า
เอามาลุ้นบั้งไฟล้านกันครับทุกคน
ตกไปเมื่อไหร่เลยพี่ มันบอบอกเพิ่นจัดงานมันเสี่ยงเสี่ยง
เดี๋ยวนะครับได้จะตีข้างบั้งไฟล้านถอยออกครับบั้งไฟล้าน
คือจะขึ้นเนี่ยมันมีปัญหา
แล้วครับพร้อมแล้วครับฟังจากเสียงคนพากย์ครับผม
ประชุมหมู่บ้านกันก่อนตี
อันตราย
เสียเอง
คุณบอลเล่นนะครับเด้อ
เอาเบิ่งบั้งไฟล้านครับราคา วินาทีเปิดที่หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับ
แม่ไผ่ดี
เสียบอลครับ
เอาชีฟ้ากันเลย
ไปปะครับไปปะ
สามไปดูแล้วเดิน แต่
โอ้ยสุดยอดเลยทุกคน จัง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 ร้อยแปดร้อยแปด ร้อยแปดร้อยแปด ปาดร้อยแปดทุกคนเลย ไหนไหนร้อยแปด ร้อยแปดไหนไหนร้อยแปดครับ ร้อยแปด ผ่านว่าผ่านร้อยแปดคือร่อนเมีบครับแค่ที่นี่ ปาด โอ้ ร้อยแปด วัดถิ่มควันเลย เอาทุกคนดูดูดูครับ อยู่ที่ร้อยแปดนะครับโอ้ยังจวดไปอยู่เลย เอาลงมาแล้วนี่ลงหรือขึ้นวะ เอาดูครับ โอ้หมุนติ้วติ้วเลยวะ หมุนติ้วติ้วเลยหมุนติ้วติ้วเลย โอ้หมุนติ้วติ้วเลยครับ หมุนติ้วติ้วเลยหมุนติ้วติ้วเลย หมุนติ้วติ้วเลยโอ้ยดิ่งลงแล้วครับทุกคน ดิ่งครับแค่ดิ่งครับแค่
เอาละครับปักไงตามเป้าชัดเจนเลย
ดิ่งครับแค่บั้งไฟล้านดิ่งแล้วครับดิ่งแล้วครับ ดิ่งแล้วครับบ้องฮอด บ้องฮอดร้อยแปดครับแบบนี้บ้องถึงดอก
โคโลโคโลลงมานี่
ปาด ลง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 มาดีครับ
กันลงปีขึ้นกัน
ลงเร็วครับโอ้จวดกี่ดีวะ ลงแบบจวดจวดเลยทุกคน
เอาละครับ
จวดแล้วจวดแล้ว ยุกปลายไม้แล้วครับใกล้ถึงปลายไม้แล้วทุกคนยุกแถวแถวปลายไม้แล้วครับ โอ้ย ไวโพดขอโทษครับ ลุดปลายไม้แล้วทุกคนมาฟังเวลากันครับตอนนี้ดูดูพี่น้องกันด้วยโอ้โห เวลาอยู่ที่
หนึ่งร้อยสี่สิบวินาที
โอ้
เรียบร้อย
ร้อยสี่สิบ
ไปที่สิบ
ร้อยสี่สิบครับมูฟครับโอ้
ไปได้ได้
ไปไปไปครับเดี๋ยวเราจะไปเดิน ดูบรรยากาศต่อนะครับเด้อ ไอ้แจ้เดี๋ยว
หัวกันพี่นางมันว่า
เออ
ว่าคุณจะไปหัว
ร้อยสี่สิบครับ ยังวะ
นะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี
ข้างนอก เรียบร้อยหรือว่าข้างนอก
นะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ตีกันเหรอข้างนอก ฮะ
มันตีทั้งมันธรรมชาติ
กับ
อ๋อ
ทางคณะผู้นำชุมชน
โอเคครับครับ
เทศบาลนะครับ
รู้เรื่อง
ในการสนับสนุนบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนและบั้งไฟ
โอเคครับ แม่นครับ
ทั่วไปนะครับ ให้พี่น้องได้รับชม วันนี้นะครับ
ไปครับบังไฟล้านกันแล้ว สามีสามีไปบังสามีนะสามี
ให้มันไปใส่เบิดวะ
เอาผู้ว่าท่านจุดก็เฝ้าจุดนะครับพี่น้องเด้อ เออ อันไม่ได้จุดที่นี่เอาไปที่นาก็ได้ เออ จบที่ห้าโมงนะครับตามกติกามารยาทอ่าตามที่มติที่ประชุมของ
ไปครับ
หาโมงเปเลยเหรอ
ผู้นำชุมชนน้ำเข้านะครับเนาะอ่าก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ
เออตีแท้
เรือนะครับเพราะพระพิรุณเพิ่นบ
ตีมัน
เออ
อกว่าเพิ่นสิมาประมาณ
ตีบอกแม่งตีตายกันโลดผู้ใดเก่ง
ห้าโมงครึ่งเพิ่นว่าให้เฝ้าแล้วห้าโมงเพิ่นว่า
สวัสดีครับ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 โอเคครับผมครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้
ตีกันโหลดว้ามันแย่งให้มันตีกันโหลด
กิจกรรม งานบุญประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องเราชาวถาวร
อันตราย
นะครับก็ ราบรื่นครับราบรื่น
โอ้บังไฟลายขึ้นแล้วบูเลย
ได้เบิ่งบักคนไงลุกปางงาน
ตีกันครับ ตีกันอีกแล้วอยู่ไหนกัน
เออไปเขา